ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มือนี้แอดกะสิโทรสัมภาษณ์ พ่อเซียนเต่าสารคามเนาะค่ะเพื่อเอาแนวทางเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังจากพ่อเซียนเต่าเนาะค่ะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะกด Subscribe ไว้หรือว่าจะเป็นคนที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะก็ อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะพี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็บ่เว้าหลายย้ายห่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังจากพ่อเซียนเต่าเลยค่ะว่าสิมีแนวทางเด็ดๆดีๆตัวใดฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะพ่อเต้าค่ะ จ้าลูกก็สิมา เอาแนวทางฝากพี่น้อง FC จ้างวดวันที่16สิงหาคมเนาะค่ะพ่อ ค่ะ
ตั้งหลักมันได้แม่ครบเออ
จ้าจ้าเดี๋ยวลูกเขียนวันที่แป๊บหนึ่งนะพ่อ
เดี๋ยวมันที
จ้าจ้าเขียนวันที่แป๊บหนึ่ง16เสียดายรอบโค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
บ่ได้อันโทรไปเอาฝากพี่น้อง FC
เออพ่อก็บ่ถือหลายดอกถือพ่อได้กำไรแน่
จ้า
มันเป็นนักซุ่มอื่นบัดเก้าซีบัด บ่ค่อยมักกันหน้าเลขว่ามันเลขมันออกยาก
จ้าพ่อ
งวดก้อนนั่นจังเตกหลายงวดก้อนซื้อลอตเตอรี่ไว้บ่หน่อยใบ14บัดบ่ออกน้ำหลังมันนี่แม่
<laughs> ออกตามหลังแม่นว่าจ้า
เออ
จ้า ออกนำหลังเนาะ
ออกน้ำหลังมาแม่ฟ้อง
จ้า
เอาบัดนี้
เลขตั้งหลักแม่นว่าพ่อ
พร้อมแล้วเด้อแม่ฟ้องเด้อ
จ้า หลักนี่บนล่างแม่นบ่พ่อ
ครับบนล่างคือเก่าแล้วแม่ฟ้อง
จ้า บนล่าง
เลขตั้งหลักมันเด้อบัดนี้
จ้าหลักเดี๋ยวก่อน มีตัวไหนแน่เนาะพ่อ
ตั้งหลักมันแถวที่แรกกัน4 5 6 7เด้อ
4 5 6 7เนาะพ่อ
ครับบัดนี้แถวที่สองบัดนี้8901
8 9 0 1
ครับ
ค่ะ
บัดนี้ เลขที่บ่ด่าลงทุนที่บ่มานํกันนั่นทั้งบนทั้งล่างนั่นมี2กับ3เด้อแม่ข้อง
ค่ะ บน 2กับ3ไม่มาด้วยกันใช่ไหมพ่อ
ครับทั้งล่าง
ทั้งล่างทั้งบนบ่ค่ะ
ทั้งล่างทั้งบนบ่ต้องซื้อใส่กันมันมาแต่อย่างละโต
2กับ3แม่นบ่พ่อ
ครับบ่ต้องซื้อใส่กันเลย2 3 3 2นั่น
ค่ะ จ้ะบนล่างได้แม่นบ่พ่อ
โอ้บนล่างเลย
ค่ะ
เพราะว่างวดนี้มันเจ็บง่ายดอกมันสูตรมันดับทั้งบนทั้งล่างนั่นแม่2 3มันน่ะ
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้เอาจับคู่แม่คล้อง
จับคู่เนาะค่ะ จับ
ครับ
คู่ ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง
ถ้าว่าเลขวิ่งงวดนี้นั่นวิ่งศูนย์โลดเด้อ
วิ่งศูนย์บนล่างเลยบ่พ่อ
วิ่งศูนย์บนล่างเลย
ค่ะ วิ่งศูนย์บนล่างเนาะ
ครับ
วิ่ง ศูนย์ บนล่าง
ครับบัดนี้ก็จับคู่
ค่ะ
นี่04
04
03
03
อันนี้ก็08
08
02
02
แบบนี้68
68
58
58
อันนี้ก็60
60บ่พ่อ
60
จ้ะ
50
50
51
51
73
73
56
56
ครบแล้วเป็นบ่แม่คล้อง12ตัว
ค่ะ 2 4 6 8เดี๋ยว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11หนึ่งพ่อ
11ตัวดี
จ้า 11
บัดนี้ครับ83ตัวหนึ่ง
83เนาะค่ะ
ครับ บัดนี้เลข3ตัวเด้อแม่คล้อง
เลขสามตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ903
903
904
904
608
608
แบบนี้ก็773
773
เท่านั้นแหละในข้อ
ค่ะ ที่ว่าจับคู่สองตัวนี่พ่อวงกลมให้ตัวใดเนาะค่ะ เด่นตัวใดเนาะค่ะพ่อ
403
403เลข
0403
0403เนาะพ่อเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ 04 03
08
08
8ก็68
68
แล้วก็73
73
50
50
เท่านี้แหละแม่คอง
เลขสามตัวได้พ่อ
เลขสามตัวนั่นเน้นให้อัน608
608นะตัวเน้นเนาะพ่อ
ครับ แล้วก็904
904
นั่นละ
ค่ะ 9ก็มีเนาะค่ะ บนล่างลักเนาะค่ะ4 5 6 7เนาะค่ะ แล้วก็8901เนาะพ่อเนาะ
ถูกต้องแม่คอง
เลขไม่มาด้วยกันเนาะค่ะ มี2 3เนาะค่ะ
แมน
วิ่งเนาะค่ะ บนล่าง0เนาะพ่อเนาะ
วิ่งศูนย์เลยแม่คอง
ค่ะ จับคู่เนาะค่ะพ่อได้จับให้เนาะค่ะ มี04 03 08 02เนาะค่ะ
ครับ
68 58 60 0 50 51 73 56 83เนาะค่ะ ที่ตัวเด่นที่พ่อได้วงกลมให้เนาะค่ะ มี04 03 08 68 73 50เนาะค่ะสามตัวเนาะค่ะพ่อได้ให้เนาะค่ะ903
ครับ
904 608 773เนาะค่ะ เน้นที่608เนาะพ่อเนาะแล้วก็มา
ครับ ครับ
904เนาะค่ะพ่อ ค่ะ ก็เสียดายเนาะพ่อเนาะโค้งสุดท้ายบ่ได้โทรไปเอามาฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะ14กับ94เนาะพ่อเนาะเข่าเลยบนล่างเลยเนาะพ่อเนาะ
โอ้ บัดนี้ก็มืออันเสียงเลข ไว้เมื่อคืนนี่ก็ฝันอยู่เด้แม่คองเฮ็ดเลขก็
ค่ะฝันดีป่ะพ่อ
กับฝันอยู่ ว่ามันสิถืออยู่หลังวันนี้ ฝันว่าเขาเอาอันที่ยังมาเอื้นไปเอาที่ยังบ่บัดนี้เขาขาหมาย่างมาสู้คือย่างหมาสู้กูกินแต่ดอก
ค่ะ <laughs>
ว่าสิเขาอยู่ดอกงวดนี้
พ่อ จ้าแต่ว่าพ่อมั่นใจตัวใดมากที่สุดในตัวเลขที่จับคู่นี่พ่อ
พอมันใจคือว่า04
ค่ะ
03นี่ล่ะ507 73หมู่นี่ล่ะจัก 3 4ตัวนี่ล่ะพอว่ามักอยู่งวดนี้04มาแท้ล่ะ
ค่ะ จ้า จ้า มาแท้แมันบ่พ่อ04เนี่ย
อาจารย์เป็น04นี่ล่ะ03หมู่นี่
จ้าพ่อ
ล่ะเป็นบนเป็นล่างอะไรนะ
จ้า73เนาะเป็นบนเป็นล่างเมื่อไรเดี๋ยวก็โค้งสุดท้ายค่อยเน้นอีกเที่ยนึงเนาะพ่อเนาะ
ครับพวกสุดท้ายจะเน้นอีกแม่ข้อง
จ้าโค้งสุดท้ายอันข้องก็สิโทรไปเอามาฝากพี่น้อง FC นี่ล่ะพ่อเพราะว่า งวดนี้งวดที่แล้วก็บ่ได้โทรไปเอาเนาะก็เข้าเต็มๆเนาะ14กับ94บนล่างเนาะพ่อ
คุ้มมุกนี่เพิ่นม เอาเพิ่นมาเอามื้อโค้งสุดท้ายเนี่ยก็ฝันว่าได้ต้องหาข้าวให้กินนั่นล่ะแม่คอง
จ้า
เขาฝันว่าพ่อใหญ่ตีหยังพ่อใหญ่ก็ เขามันก็994ตัวแล้วพ่อก็ว่าจังซี่แล้ว94 95ตัวแล้วซะดอก
จ้า
นั่นล่ะพอดีเพิ่นก็95มันซื้อบ่ได้เด้บัดนี้แม่คองมันอั้น
จ้า ค่ะพ่อแม่นอยู่95
นี่เด็ก94นั่นตัวบัดนี้
ค่ะพ่อ
ครับนั่นล่ะบอก
ค่ะ
FC นำแน่
ค่ะ
ให้พิจารณาเอาซื้อนั่นน่ะอย่าไปเล่นหลายๆ
<laughs> พิจารณาเอาเนาะนี่ก็ชุดเต็มเนาะพ่อเนาะ ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวชุดโค้งสุดท้ายลูกก็สิโทรไปเอาฝากพี่น้อง FC อีกว่าพ่อสิเน้นตัวใดหรือว่าตัดตัวใดให้เนาะให้มันเหลือน้อยที่สุดเนาะพ่อเนาะ
อันนี้ก็เป็นแนวทางมันฮอดใกล้มือก็ฮอดใกล้มือมาอีก จะสิตัดออกให้อีกจักเดี๋ยวอีกจัก 5-6 ตัวเท่านั้นล่ะ
ค่ะค่ะพ่อ ค่ะพ่อ ค่ะก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะที่แบ่งปันแนวทางฝากพี่น้อง FC เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆเนาะพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับแม่คอง
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะเนาะค่ะพี่น้องก็ได้ รับชมรับฟังจากพ่อเซียนเต่าสารคามแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วนี่แอดก็ขอโทษหลายๆเนาะค่ะโค้งสุดท้ายบ่ได้โทรไปเอามาฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะของพ่อก็เขา14แล้วก็94บนล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้แอดก็ จะโทรตามฝาก ตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอนก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ